พี่น้องป้องปาย มาเบิ่งนำกันจ้ามื้อนี้ สิหมานหรือบ่หมานเนาะค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็มาแล้วจ้า มาจากไปซ่อนเรียบร้อยแล้วพี่น้องป้องปายค่ะ น้ำก็ยังบ่ได้อาบ มาเบิ่งนำกันจ้า พี่น้อง หมานอยู่เด้อจ้า มื้อนี้พี่น้องป้องปายค่ะ หมานอยู่เด้อมื้อนี้ เออ ได้แมงแม่หมานหลายอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่โต ห้าโต พี่น้องป้องปาย โอ้ หกโต โอ้ย เดี๋ยวพี่นับเบิ่งแมงดาก่อนเด้อพี่น้องป้องปาย แมงหมานนี่จักโตมื้อนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่น้องป้องปาย ห้าแล้ว หก เจ็ด พี่น้องป้องปาย แปด ได้แม่หมานแมงดาแปดโตพี่น้องป้องปายค่ะมื้อนี้ ป๊าดโต หมานขนาดพี่น้อง แมงดาเต็มคอกมื้อนี้ ป๊าดโต หมาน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 จ้า สิเลือกแมง เลือก สิคัดสิเลือกก่อนเด้อพี่น้องป้องปาย ทำความสะอาดก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็เอาแม่หมานมาปันพี่น้องเบิ่งค่ะ ได้แมงดาทั้งหมดแปดตัวจ้ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้ หมานหมานหมาน